ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก่อนหน้านี้ประมาณ 2 วันเนี่ยมีคนร้ายไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อของเทสโก้โลตัสล่าสุดเองตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว โดยพอไปสอบปากคำไปผู้ต้องหาบอกว่าเหตุที่ทำไปเพราะว่าชีวิตนั้นแย่เหลือเกิน ก็เลยทำเหตุครั้งนี้เพราะว่าประชดชีวิตค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดร้อยเอ็ดควบคุมตัวนายอัศวินพลเยี่ยมอายุ 32 ปี ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังก่อเหตุชิงทรัพย์ ร้านสะดวกซื้อโลตัสสาขาโพนทองเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน 12 นาทีนะคะนายอัศวินใช้อาวุธปืนพกสั้นและเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้บังคับพนักงานในร้านค่ะให้นำเงินมาให้ซึ่งก็ได้ทรัพย์สินไปเป็นเงิน 5,600 บาทแล้วก็หลบหนีไป ตำรวจใช้เวลาเพียง 2 วันเท่านั้นค่ะก็ติดตามตัวนายอัศวินมาได้เนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อจับภาพการลงมืออย่างชัดเจนนายอัศวินบอกนะคะว่าเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่ารู้สึกว่าประชดชีวิตเนื่องจากว่ามีปัญหาครอบครัวภรรยาขอแยกทางแล้วก็ก่อนเกิดเหตุอดีตภรรยาอีกคนหนึ่งมาติดต่อขอรับตัวบุตรชายคนโตไปเลี้ยงดูที่ต่างประเทศก็เลยเครียดแล้วก็ดื่มสุราเมาขาดสติเกิดอารมณ์ชั่ววูบก็เลยทำเหตุครั้งนี้ขึ้นเพื่อประชดชีวิตค่ะ